บรรยากาศช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะแต่ละพื้นที่ค่ะก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดหนองคายค่ะพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวแห่สักการะองค์พระธาตุกลางน้ำค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ที่ถือเป็นปีใหม่ไทยค่ะซึ่งช่วงนี้ค่ะน้ำโขงมีระดับต่ำค่ะทำให้เห็นองค์พระธาตุโผล่พ้นน้ำสูงกว่า3
ค่ะ
เมตรค่ะ บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยววันหยุดช่วงสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เนี่ยค่ะหรือปีใหม่ไทยที่จังหวัดหนองคายคึกคักตั้งแต่เช้าค่ะมีพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวค่ะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศค่ะได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระและนักท่องเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆ ของจังหวัดหนองคายเนี่ยค่ะกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะที่เดินทางมาเป็นครอบครัวแล้วก็เป็นกลุ่มมาทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ไทยและนักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาวค่ะ
ค่ะ ค่ะโดยเฉพาะที่องค์พระธาตุกลางน้ำนะคะที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงค่ะที่ชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคายค่ะซึ่งเป็นจุดที่มีพิธีลอยอังคารเท่าอัฐิหลวงพ่อคูณค่ะโดยตั้งแต่ช่วงเช้านะคะแล้วก็ตลอดทั้งวันเนี่ยก็ได้มีประชาชนจากทั่วสารทิศค่ะโดยเฉพาะจากจังหวัดในภาคอีสานค่ะได้เดินทางมาสักการะองค์พระธาตุกลางน้ำมีทั้งลงเรือที่ให้บริการนะคะเพื่อไปสักการะ องค์พระธาตุกลางน้ำเนี่ยที่โผล่พ้นน้ำกว่า3เมตรค่ะให้สักการะได้อย่างใกล้ชิดจนบางครั้งนะคะเรือที่ให้บริการเนี่ยต้องเข้าสักการะพร้อมกันครั้งละ 5-6 ลำค่ะแล้วก็ต้องรอคิวเพื่อนำพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปสักการะองค์พระธาตุกลางน้ำขณะที่พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวบางส่วนค่ะจะสักการะพระธาตุล่าหนองหรือว่าพระธาตุกลางน้ำองค์จำลองเนี่ยที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงแทนนอกจากนี้นะคะบางครอบครัวก็ยังได้มีการปล่อยเต่าค่ะปล่อยปลาเพื่อสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่ออีกด้วย
พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุล่าหนองเนี่ยค่ะเป็นพระธาตุที่หักพังอยู่กลางลำน้ำโขงค่ะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ ฝ่าพระบาท9 พระองค์ค่ะตาม
ค่ะ
ตำนานอุรังคธาตุตามที่หนังสือ
อุรังคธาตุค่ะตามใช่ ค่ะตามหนังสือประชุมพงศาวดารภาค 70 ค่ะได้บันทึกไว้ว่าพระธาตุเมืองหนองคายนะคะได้พังเมื่อวันที่ 9 ค่ำ เดือน 9 ค่ะปีพุทธศักราช 2390 แล้วก็ปัจจุบันนะคะตอนนี้ตลิ่งก็ได้ถูกแม่น้ำโขงเนี่ยกัดเซาะจนไปถึงอยู่กึ่งกลางแม่น้ำโขงนั่นเอง
ค่ะ
อย่างที่ในภาพคุณผู้ชมเห็นเลยจะเห็นได้ว่าช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาหลายๆคนเนี่ยก็ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะโดยเฉพาะหนองคายก็ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่แห่งหนึ่งที่หลายๆคนต้องเดินทางมากราบไหว้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสก็จะไปกราบไหว้กันค่ะ